สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้ำฝนดั้มซิ่งนะคะ มาเอาหินค่ะ 3 คิวนะคะ ที่จริงคิวละ850แต่ว่าบอกว่าไปทำบุญนะคะ คิวละ800ค่ะ มีที่มาด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาเอาหินเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะไปตั้งขบวน
บ่มี
มาสวย คนสวยนะเนี่ย
ของไปใส่เกือบไปมา
คนสวยมาสวย
บ่มี จัก
3 คิวนะคะ ใส่ไปเมื่อกี้
จัก เขามองเห็นอยู่ เขาบอกไป มองเห็นอยู่ เออ ความตายชีวิตมันเลยคือความเข้าของเรา
โอ้ย โอ้
โอ้โห ยังโยกแห้งเด้อจียาเลย มันจะได้ไข่โจกออกมา
ว่าไหนเขาโดนเราว่าชิมือเลย ตรงมา
เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว
เลี้ยวแล้วเนาะ
เอาเล่น
ชิดขวาไป ท่อไม่ลั่นเลย
ท่อไม่ลั่นเลย
รถเสียจอบคือท่อดังดีใช่ไหม
สุดจัด
สุดจัด โอ้โห
สุดยอดครับ ครั้งแรกของยโสครับ พี่อ้วนดั้มซิ่ง
โอ้โห จะเป็นแนวอื่น
ใช้รถกาแฟ
ผ่านมาแล้ว
โอ้ เสียตีเสียตีช่างเหี่ยว เสียจาก็มา
รีบโหลดปะ
เหมือนว่าหย่อนแสง แต่นี่แหละ ถอยถอยจักหน่อย เบิ่งคนกันแล้วย่ำถอย รถข้างหลังรถช่างเหี่ยว
สวัสดีค่ะทุกคน ครั้งแรกของยโสนะคะ มากับลูกชาย แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เสื้ออยู่ เอาใครมานี่ เอาเดียว
มากับพี่ด้วยเดี๋ยว
จริงจริงครับ ไกลมาได้กับมาเรื่องเก่าล่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะนึกว่าจะได้มานึกว่า
โอ้ฝนตกมันยางแห้งเลยเพื่อนนี่
หนูเศร้านึกกันยานมันมาเศร้าคือกัน ล้างรถไว้ฝนสาดเบิด
อันนี้คือการ ย่ำใดย่ำนั่น โอ้วันนี้เรามาเจอตัวจริงเสียงจริงครับผมโอ้มีเสื้อด้วยว่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวแม่กำลังเอามาเดี๋ยวจะเอาให้นะคะ
อ๋อพอดีเลยไม่มีเสื้อใส่เลย
มันเหลือแค่ไซส์ L กับ M นะใส่ได้
ของเอกเราเสียได้ครับอ๋อถังน้ำมันไหม
นี่นะคะ นี่ครั้งแรกของยโสนะคะทุกคน เดี๋ยวเดินไป นี่รถเสียท็อปก็มาค่ะ ว้าว อันนี้รถเสียอุ้ยนะคะ จัดเต็มค่ะ รถเสียอุ้ยจัดเต็ม สวัสดีค่ะ เจ๊จ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียท็อปนะคะพี่ตีเล็กก็มาค่ะ เจ๊จ๋าเจ๊จ๋ายิ้มหน่อยค่ะ เจ๊จ๋าค่ะ
สาวฝนมาแล้ว โอ้ยอย่าปล่อยกู
ดูช่างเหี่ยวทำอะไร ช่างเอี่ยวปล่อยโคมนะ
อ้าวจับปล่อยน้ กันสิ
ออกดังก็ต้องออกปากก็เพ่มันต้องออกจมูกดอก
โอ้ยมันสิร้อยใส่รถน่ะนะ โอ้
อ้าว
สายไฟมันจะไปสายไฟเหรอนะ
จะขึ้นนะคะ
ลุงทำอะไรกัน
ปล่อยโคม <laughs> โคม
โอ้นู่นไปแล้วอันหนึ่ง
นี่รถเสียค่ะ จัดเต็มค่ะ สวย เดี๋ยวจะพาเดินไปดูรถแต่ละคันนะคะสวย
ด้านหลังนี่ด้านหน้า
นี่เยอะน่ะ
นี่
ยังไม่ยุบนะ <laughs> ยังไม่ยุบมันอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูนะคะ นี่นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยมันฮ้อนแดดมากเลยค่ะตอนนี้ ฮ้อนแดดมากเลย นี่นะคะสวัสดีค่ะนี่มีแต่คนหล่อๆทั้งนั้นเลย ครั้งแรกของยโสนะคะ แดดก็ไม่กลัวค่ะ อันนี้รถใครเนี่ย แต่ละคันสวยทั้งนั้นเลยค่ะ นี่สายบุญทั้งนั้นเลย แดดร้อนค่ะเอาผมบังแขนก่อน มีแต่คนหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้รถใครนะ หล่อทุกคันค่ะ คงเดินไม่สุดนะคะอันนี้ก็สายบุญทั้งนั้นเลย มีแต่คนหล่อๆใจบุญด้วย โสดนะคะโสดทุกคน โอ้โห เดี๋ยวจะพาเดินรอบๆนะคะทุกคันเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหล่อทุกคันค่ะ คันไหน คันไหนเปิด
รอสวยทุกคันนะคะ คนก็ได้สวย สวัสดีค่ะ หล่อเป็นคนเลยเนาะรถเนาะหล่อเป็นคนเลย ข้างหน้าก็เล่นสามชาแล้วทุกคน เยอะมากทีมงานสายบุญ ทีมงานสายบุญนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
นี่อันนี้กำนันโต้นะคะ กำนันโต้ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะมาดูรถเขา ก็ต้องยอมตากแดดนะคะ ร้อนมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ต้องเดินกลับเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาพี่หญิงกัน ตาเอ๋ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง
เยอะมากนะคะเดี๋ยวเราจะชน นี่ สวยหล่อทุกคัน เมื่อกี้ที่หนูบอกว่ากับข้าวก็กับข้าวนี่คันสุดท้ายก็หล่อนะ หล่อทุกคันเลย มาจนถึงคันสุดท้ายเลยนะคะ เป็นไงคะเดี๋ยวจะถ่ายอีกมุมนึงให้ดู ยาวเลยนะคะนู่น ยาวเลย เดี๋ยวจะพาไปหาพี่หนึ่ง พี่หนึ่งแบกมาไกลเลย อันนี้รถที่ฝนไปเขาคันที่บูนะอ๋อ สวัสดีค่ะนั่งด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ชื่ออะไรเหรอคะ
ผมชื่อหนึ่งครับ
ชื่อหนึ่งเหรอคะ มาจากไหนคะ
มาจากอีสานใต้ครับ
มาจากอีสานใต้นะคะ
ฝั่งลาวนะ
เมื่อกี้ขายอะไรกับข้าวเหรอ
กับข้าวครับรถขายกับข้าวพอดีได้
กับข้าว
กับข้าวมาฝาก
รถรอมาถึงนี่เลยนะคะยโสไม่ไกลเกินใจค่ะ
ถูกต้องครับไม่ไกลเกินใจ
ไม่ไกลเกินใจนะคะ
อยู่ที่ใจ
เดี๋ยว
แต่ฝนมันตกค่ะ ฝนตก รถจอดอีกอยู่ที่หนึ่งค่ะก็คือเอามาจอดไว้
อ๋อ
อู่ เพราะว่าเจ้าบ้านบ้านอยู่ไกลค่ะ
โอ้อยู่ไกลมากจากนี่ไปก็ประมาณ700
ไม่ได้อยู่ในเขตยโส
โล
700
ต้องมานอนค้างคืน
อุ้ยบอกบาปเนาะ
<laughs>
ทีมงานนะคะ
โอ้ย FC ทั้ง FC รถด้วยกันทั้ง FC รถมอเตอร์ไซค์เลยดิเต็มเลยดิไปจอดปั๊มเมื่อกี้นี่โอ้
เยอะมากเลยใช่ไหม
เยอะมากช่อง YouTube ก็เยอะจัดก็เลยไม่เอาของตัวเองลง
เยอะ
YouTube เลย เดี๋ยวไปถึงหน้างานเขาจะเอาลงเขาจะถ่าย ไม่มีใครถ่ายให้
ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็9:29แล้ว
เดี๋ยวผมก็จะไป รถก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันอีกที ตอนถึงงานนะคะ ฝากติดตามฝาก
แล้วเจอกันนะครับ
YouTube หน่อยฝาก YouTube หน่อย
ก็ใครก็ฝากช่อง YouTube น้อยๆด้วยนะครับ ช่องดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับ
บ๊ายบายค่ะ